อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ กับจาม Breaking News ช่วงนี้อยู่กับ วี เจ ครีมเช่นเคยค่ะสำหรับคู่รักคนบันเทิงแมทธิวดีนและลีเดียสรันรัตน์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้มีการเข้าไปรักษาตัว เพราะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้ก็รักษาตัวในโรงพยาบาลมานานเกือบเดือน แฟนคลับก็บอกว่าเริ่มเป็นห่วงแล้วว่าทำไมไม่หายสักทีนะคะสำหรับคุณแมทธิวอยู่โรงพยาบาลมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด วันตรวจผลโควิดไปแล้ว ห้า ครั้งนะคะ ขณะที่คุณลีเดียอยู่โรงพยาบาลมาแล้ว ยี่สิบห้า วัน ตรวจไปแล้ว สาม ครั้ง ล่าสุดทั้งสองคนผลตรวจก็ยังเป็นบวกนะคะ แม้ว่าจะตรวจมาแล้วหลายครั้งก็ตาม จึงไม่สามารถกลับบ้านได้ในขณะนี้ ล่าสุดทั้งคู่มีการอัดคลิปนะคะ เผยความรู้และอาการของโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมบอกว่า แม้ว่าปกติจะเป็นคนแข็งแรง แต่เชื้อที่ลงปอดทำให้เชื้อหายช้า เช่นเดียวกับมิสเตอร์ป๋องพิธีกรมวยชื่อดังด้วยนะคะ แล้วก็มีการทำงานร่วมกับคุณแมทธิวด้วย ก็อาการคล้ายๆกัน นอกจากนี้นะคะ ผู้ป่วยหลายๆเคสจะไม่เหมือนกันเลย อย่างกรณีของคุณแมทธิวและลีเดียอาการค่อนข้างโอเคทุกอย่าง แต่ว่าตรวจมาแล้วยังคงเป็นบวกแต่บางคนเดินยังเหนื่อยยังหอบอยู่ ไอหนักมาก แต่ตรวจกลับมา เอ่อ แต่ตรวจมาลบแล้วนะคะ บางคนแค่วันแรกเข้ามาไม่มีอาการอะไร ไม่ต้องกินยาอะไรเลย แต่ผลก็ยังเป็นบวกอยู่ ทุกคนขึ้นอยู่กับแต่ละร่างกายของแต่ละคนนะคะ อย่างไรก็ตามอาการของทั้งคู่ได้ผ่านจุดวิกฤตมาแล้วนะคะ เพียงแค่รอผลตรวจให้ออกมาเป็นลบ จึงจะกลับบ้านได้อีกทั้งตอนท้ายทั้งคู่ยังกล่าวอีกว่าหลังออกมาจากโรงพยาบาลถ้าร่างกายโอเคแล้วนะคะ หรือว่ากักตัวครบ สิบสี่ วันหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็จะมีการไปบริจาคพลาสมาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดในอนาคตต่อไปด้วย ขณะที่เพจสิริบัญชานะคะ ซึ่งเป็นผู้เอ่อบริษัทผู้ผลิตแอลกอฮอล์ชื่อดัง คือแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับสักนิดนึงว่าไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าหน้ากากอนามัยหรือที่เราเรียกกันว่าแมสเนี่ยนะคะ มันหาซื้อยากมาก แล้วแอลกอฮอล์มีราคาแพงมาก ปกติขวดละ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เอ็ม แอล อะค่ะ มันราคาไม่เกินร้อย แต่ณตอนนี้มีคนขายไป สามร้อย บ้าง สี่ร้อย บ้าง ซึ่งมันแพงมาก แล้วประเด็นก็คือว่าล่าสุดเพจสิริบัญชาออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะ เตือนประชาชนกรณีที่มีสินค้ากลุ่มแอลกอฮอล์ที่มีการแอบอ้างปลอมแปลงเลียนแบบฉลากใช้สีอะไรคล้ายกันเลยนะคะ และมีการตั้งชื่อใกล้เคียงด้วยในเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ โดยระบุว่าโปรดระวังสินค้าปลอมแปลงและลอกเลียนแบบ เนื่องจากมีผู้บริโภคติดต่อสอบถามเข้ามาถึงสินค้ากลุ่มแอลกอฮอล์ที่มีการแอบอ้างปลอมแปลงเลียนแบบฉลากตั้งชื่อใกล้เคียงหรือนำข้อมูลบางส่วนที่ระบุอยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ของสิริบัญชาไปใช้ จนทำให้เกิดความสับสนนะคะ ซึ่งทางบริษัทขอชี้แจงเป็นข้อๆดังนี้ ข้อที่หนึ่งคือสินค้าประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดของบริษัทผลิตภายใต้ชื่อแอลกอฮอล์สิริบัญชาและ เอ็กซ์ตร้าพัทเท่านั้นนะคะ ไม่มีการผลิตภายใต้ชื่อฉลากอื่น ข้อสองคือสินค้าที่ตั้งชื่อหรือออกแบบฉลากให้ดูใกล้เคียง ไม่ใช่สินค้าของทางบริษัทแต่อย่างใด ข้อสามคือมีการโฆษณาสินค้าลอกเลียนแบบโดยการวางคู่กับสินค้าจริงของทางบริษัท ซึ่งทำให้ผู้บริโภคอาจเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเป็นสินค้าจริงของทางบริษัท เช่นกัน โดยฉลากผลิตภัณฑ์นี้ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายการค้ากับกรมทรัพย์สินทางปัญญา และได้เริ่มดำเนินการทางกฎหมาย กับสินค้าที่ละเมิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากประชาชนท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลต่างๆว่าที่ซื้อมามันใช่ของจริงไหมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ ไลน์ นะคะ แอท สิริบัญชา S I R I B U N C H A นะคะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ เพื่อตรวจสอบข้อมูลได้ เพราะฉะนั้นจะซื้อจะหาอะไรก็เช็คกันสักนิดนึง อย่างล่าสุดเจลเอ่อเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ก็มีการผสมสีแต่งกลิ่นอะไรไปให้มันเหมือนทั้งที่มันเป็นของปลอม เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นของปลอมปุ๊บเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคไม่ได้นะคะ เราก็เสี่ยงที่จะติดโควิดอยู่ดีนะคะ ซื้อหาอะไรที่ได้มาตรฐานแล้วก็แน่นอนถ้าอยากรู้เรื่องราวของโควิดติดตามได้ที่เพจจามกับจาม Breaking News ค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ